สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแอดจะมาแนะนำวิธีการแลกชิปในเกมเนี่ยเป็นเงินนะคะ รถก็วิ่งผ่านฟิว ก็มันจะมีสองวิธีนะ เราจะแลกเข้า True Money Wallet หรือว่าจะแลกเป็นเงินจริงก็ได้ ตัว True Money Money Wallet เนี่ยปัจจุบันชิปมันเอาไป เหมือนจะเอาไปแลกไม่ได้แล้วนะ เอาแค่บัตร R บัตร R สีเหลืองๆอันนี้ เอาไปแลกเป็น True Money ได้ ถ้าจะแลกเป็น True Money นะคะ ให้มาตรงนี้ ร้านแลกรางวัลข้างล่างนี้นะคะ จากนั้นกดเข้าไปเลย มันก็จะมีเนี่ยช่องเนี้ย ช่องบัตรสีเหลืองอันนี้นะคะ เราก็เลือกดูว่ามันแลกอะไรได้มั่ง นี่ไง ซึ่งปกติเนี่ยบางช่วงมันก็จะมีพวกของรางวัลต่างๆ มือถือ iPhone iPad อะไรเงี้ยก็มีให้แลกเยอะ แล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย แต่ช่วงนี้มันมีแค่บัตร True กับบัตรเหลืองไปแลกเป็นชิป แล้วนำชิปไปแลกเป็นเงินอีกทีก็ได้ โอเค ใครอยากแลกเป็น True ก็ง่ายๆ กด กดเลย แต่อันนี้บัตรเหลืองแอดหมดแล้วนะคะ พอดีแอดเอาไปแลกเป็นชิปหมดแล้ว มันกดไม่ได้นะคะ เนี่ยใครมีก็กดเลย ประมาณนี้เนาะ กรอกหมายเลขมันจะมีหมายเลขบัตร True Money สิบสี่ หลักเนี่ย มันจะมีสองแถว เอาแถวด้านล่างไปกรอกเข้าที่แอป True Money Wallet ของตัวเองนะคะ ซึ่งก็จะมีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยเวลากรอก ต่อไปนะคะ เป็นการแลกชิปเป็นเงิน เราจะมาที่ส่งชิปข้างบนขวามือนี้นะคะ ส่งชิป กดเข้าไปปุ๊บ แอดอาจจะขายให้เจ้า เจ้านี้นะคะ ประจำเลย Royal Bank ตัวนี้นะคะ ซึ่งจริงๆก็มีเจ้าอื่นแหละ เจ้านี้ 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 เจ้านี้ก็ติดต่อไปได้ ซึ่งอย่าเพิ่งโอนไปเด็ดขาด ให้เราแอดไลน์เขาไปก่อน เดี๋ยวนะ มัน อ๋อ ก็คือเราจิ้มที่ เราจิ้มที่ไลน์ตรงเนี้ย มันก็จะเด้งไปให้แอดก่อนนะคะ จริงๆมันเข้าไปดูที่โปรไฟล์ก็ได้ นี่แล้วแอดก็ขายให้เจ้านี้ประจำเหมือนกัน เอาละ เรากดเข้า ใครจะขายให้เจ้านี้เหมือนแอดก็ได้นะ กดเข้าไปที่ส่งตรงนี้ก็ได้ หรือค้นหาคำว่า N ไอเนี่ย น้องแบงค์อันนี้นะคะ กดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์เขา เนี่ยมันจะมีโปรไฟล์ไลน์อยู่ตรงนี้ แต่อันนี้เขาไม่มีอะ ไม่เป็นไรไปเลือกเจ้าใหม่ก็ได้ พี่แบงค์ตัวนี้ ไม่มี มัน add ไลน์ยังไง ต้องตัวนี้แหละอะ พยายามเข้ามาตรงข้อมูลแล้ว Royal Bank แล้วกด add ไลน์ไป เอาเป็นว่า add ไลน์เขาก่อนนะ พอเรา add ไลน์ไปปุ๊บ เราก็แจ้งเขาว่าเราต้องการจะขายชิป จากนั้นเขาก็จะถามชื่อสกุลเลขบัญชีธนาคาร ต้องใช้ของตัวเองเท่านั้นนะคะ พอเขาได้รับเรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบข้อมูลเขาจะบอกวิธีการซื้อขายชิปว่าทำยังไง เขาบอกให้ส่ง ก็ค่อยส่ง เวลาส่งเราก็แค่มาที่ส่งใช่ไหม แล้วก็ไปกรอก ไอ ดี เขา เขาจะแจ้ง ไอ ดี ไอ ดี มาทางไลน์นะ แต่แอดส่งบ่อย แอดก็จำได้เนี่ย ไอ ดี นี้ เอามากรอกตรงนี้ เป็นเก้าห้าตัว เก้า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  อะไร ห้าตัว แล้วจากนั้นก็กรอกจำนวนชิป อ่ะ สมมติว่าแบบนี้เนาะ เก้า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  ห้าตัว กดตกลง กดค้นหา มันก็จะเจอเขาใช่ไหม แล้วก็กดกดกล่องของขวัญอันนี้ กล่องของขวัญอันนี้นะคะ กดเข้ามา กดเข้ามาจะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็กรอกจำนวนชิปที่เราต้องการขาย ไม่แน่ใจว่าเจ้านี้เขารับขั้นต่ำเท่าไหร่ แต่แอดก็ขายทีละห้าร้อยชิปขึ้นไป หนึ่งพันชิป หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งพัน ห้าล้านชิปขึ้นไป หนึ่งหมื่น หนึ่ง หนึ่งล้านชิป หนึ่งล้านชิปไม่แน่ใจว่าขายได้ไหม แต่ห้าล้านชิปนี้ได้แน่นอน ห้าร้อยล้านก็ได้นะคะ ห้าสิบล้านนี่ก็ได้ประมาณนี้ หนึ่งร้อยชิปคือเงิน หนึ่งล้านชิปคือเงินหนึ่งร้อยบาทนะคะ พอเรากรอกจำนวนชิปแล้วใช่ไหม เราก็กดตกลง ซึ่งคนที่ส่งใหม่ๆมันจะให้กรอกรหัส โอ ที พี ที่เราตั้งก่อนหกหลักนะคะ รหัสความปลอดภัยเราก็กดรหัสแล้วก็กดตกลงไป แล้วค่อยมากรอกจำนวนชิป โอเคเนาะ พอเรากรอกส่งชิปอะไรเสร็จแล้ว มันก็จะมีหน้าบันทึกตรงนี้ ให้เราแคปหน้าตรงนี้นะคะ ไป ไปแจ้งที่ไลน์ที่เราทำการซื้อขายชิปเพื่อเป็นหลักฐานการ การส่งชิปว่าเราส่งไปแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ จากนั้นก็รอเงินเข้าบัญชีแค่นั้นเอง ง่ายๆ ใครอยากจะขายก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย